สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อ nath นะครับ นี่คือ pokemon soulsilver นะครับโอเคก็ผมก็เริ่มเกมมาโดยการตื่นมาในห้องนอนนะครับ แล้วก็ออกไปผจญโลกกันเกมผจญภัยนะโปเกมอน Finally awake your friend Laila was just here เพื่อนของเธอชื่อไลล่าเพิ่งมาที่นี่ เธอเล่นซ่อนหากับมาริวของเธออยู่ อันนี้คือแม่เรานะครับ โอ้ ฉันลืมเรื่องบางอย่างไปเลย เหมือนว่า Professor M ELM ผมไม่รู้ว่าอ่านอะไร <laughs> Professor M มองกำลังหาเธออยู่นะ <coughs> เขาบอกว่ามีเรื่องจะให้เธอช่วย เธอรู้ที่อยู่แลบใช่ไหม มันอยู่ทางซ้ายถัดไปจากบ้านเรา ในทางหนึ่ง you have everything you need to get out เธอมีของที่จำเป็นต้องเอาออกไปข้างนอกแล้วหรือยัง ได้กระเป๋ามานะครับ บัตรประชาชน บันทึกนะครับ เอาไว้เซฟเกม แล้วก็ตั้งค่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่าก่อน ก็พวก Heart Gold Soul Silver นี่ผมไม่เคยเล่น เคยมาลองแตะๆนิดนึง Battle Scene อ่าฮะ เสียง Mono Stereo Button Mode อันนี้ก็ปรับได้นะครับ ก็ภาคนี้จะเป็นแบบว่าสีเทาๆฟ้าๆอะไรเงี้ยครับ ใช้เป็นขอบนี้ก็เข้าอยู่นะ อันนี้ก็สีฟ้าไปนิดนึง แต่ว่าก็สวยดีนะครับ แต่ว่ามันดูอลังการไปหน่อยนะ มีอันอื่นไหมที่แบบเป็นสีฟ้าเทาๆอะไรเงี้ย อันนี้สีก็ดูเข้ากับอะไรแดงๆมากกว่านะครับ นี่ก็สีฟ้า อันนี้ก็ดูดีอยู่นะ น่าจะใช้ได้นะ โอเค แต่เราเปลี่ยนตรงหน้าเมนูตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นสีเขียวอยู่เหมือนเดิมครับ มันเปลี่ยนได้แค่ช่องข้อความ อันนี้ก็เพื่อนเรานะครับ เลล่านะ ไลล่าหรือว่าเลล่าอะไรนะทุกอย่างแล้วก็เล่นกับมาริวไปนู่นแหละ ตรงนี้ก็จะเจอคนthis the famous นี่เหรอไอ้แลบของคนดังโปเก Professor M อะไรเงี้ยแล้วแกทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย โดนผลักออกมานะครับ อะไรกันวะ อ่ะผมใช้ชื่อตั้งชื่อตัวเองว่าชื่อว่า nath นั่นแหละนะครับ แต่ว่าใช้ตัว A เป็นเลข4นะครับ ฉันกำลังรอนายอยู่เลย รู้อะไรเกี่ยวกับการค้นคว้าของวิจัยของฉันไหมโปเกมอนน่ะอาศัยอยู่ในโปเกบอลในแต่ละวัน แต่บางคนก็ไม่ได้เก็บโปเกมอนไว้ในโปเกบอลบ่อยๆนะ อย่างเช่นเพื่อนเธอที่ชื่อว่าเลล่า แต่ว่าถ้าเก็บไว้ในโปเกบอลนายก็จะสามารถพกพาโปเกมอนไปได้หลาย ๆ ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่การได้เดินกับโปเกมอนเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ก็มันก็เป็นระบบของหนึ่งของภาคนี้นะครับ คือถ้าเรามีโปเกมอนแล้วเราเลือกโปเกมอนไว้หน้าจะเดินตามเรานะครับ มันเป็นระบบที่ไม่มีในภาคอื่นๆ ในหลังๆ นี้ก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับ Something with how Pokemon grow evolve give you a Pokemon ฉันจะให้โปเกมอนนายสักตัวแล้วกัน You can walk beside this Pokemon outside if of Pokeball if you see this being special feeling upon Pokemon and people นายก็สามารถเดินกับโปเกมอนได้นะ มันจะให้ประสบการณ์อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเขาพูดถึงนะครับ โอ้ฉันได้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์มาอีเมลนะครับอีเมลจดหมายอิเล็กทรอนิกส์โอเคนี่ฟังนะ I have that people ที่เรียกว่า Mr. Pokemon he keep finding weird thing เขาพยายามหาสิ่งแปลกใหม่แล้วก็ raving about this discovery ยังไงก็ตาม I just got email from him ฉันได้ข้อความมาจากเขาเดี๋ยวฉันรู้แล้วนายสามารถออกนอกพื้นที่ได้ใช่ไหมฉันจะรอนายนะนายสามารถเลือกโปเกมอนได้ตรงทางนี้โอเค เลือกโปเกมอนนะครับไปทำภารกิจตามหามิสเตอร์โปเกมอนชื่อ Professor M นะครับผมไม่ค่อยอยากเลือกซินเดอร์ควิลเท่าไหร่เหมือนไปรู้เรื่องบางอย่างมาที่ไม่ควรรู้นะครับ <laughs> ใช้เป็นในทีมผมก็จะเล่น <coughs> ลูเกียนี่มันเป็นธาตุอะไรนะ น้ำพลังจิตปะหรือว่าเอ้ยมันไม่น่าใช่น้ำน่าจะบินพลังจิต น่าจะเล่นธาตุน้ำได้อยู่เอาเต่ามาแล้วกันนะครับมาเลยเต่ามันเป็น ไอลักษณะภายนอกของลูเกียมันจะคล้ายๆแบบเป็นมังกรน้ำอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆน่าจะเป็นบินแล้วก็พลังจิตอะไรเงี้ยนะครับตั้งชื่อให้ไหมไม่อย่างหนึ่งที่ผมไม่เก่งเลยคือการตั้งชื่อนะครับในภาษาอังกฤษถ้าแบบตั้งชื่อน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยผมจริงจังกับการตั้งชื่อนะครับอยากให้ชื่อมันออกมาเท่ๆผมไม่ค่อยแบบคิดแบบนิดเดียวแล้วก็ตั้งชื่อนะถ้าโปเกมอนนายได้รับบาดเจ็บนายมารักษาที่เครื่องมือนี้ได้นะมันใช้ง่ายมาก just check the PC แค่มาใช้ตรง คอมพิวเตอร์ที่อยู่บนโต๊ะฉัน Mr. Pokemon goes everywhere and find rarity his house is past Cherry Grove City เขาบอกว่าที่ที่เราจะไปหา Mr. Pokemon คือหลังจากผ่านไปเมือง Cherry Grove นะครับแล้วก็ขึ้นเหนือไปขึ้นเหนือผ่านไปอะไรเงี้ยนะครับโอเค พอเรามาตรงนี้น่าจะมีคนมาคุยด้วยโอเคฉันอยากให้นายได้รับสิ่งนี้เพื่อช่วยในการทำภารกิจของนายได้รับยารักษามานะครับเอาไว้รักษาโปเกมอนโปเกมอนจะอ่อนแอในช่วงเริ่มต้น use potion if you think you ใช้ potion เมื่อนายคิดว่าอยู่ในสถานการณ์อันตรายโอเค ออกมาครับ nath งั้นนายก็เลือกเจ้าเคนะโอ้นี่เป็นโปเกมอนที่น่ารักเลยนะเนี่ย When you walk with เวลานายเดินกับมันนายพวกนายก็จะได้มีความพวกนายก็จะสนิทสนมกันมากขึ้นนายบางทีนายก็หันกลับไปคุยกับมันบ้างนะบางที อ๋อใช่แล้วทำไมนายไม่ลองไปโชว์ให้แม่นายดูหน่อยล่ะไว้เจอกัน <laughs> โปเกมอนของเลลาน่ารักอยู่นะเป็นตัวกลมๆอ้วนๆนะครับจระเข้ starting state party at อ่ะ เหมือนโดนมองหน้าอะไรเงี้ยครับน่าจะยังไม่คุ้นชินกัน โอเคเราต้องไปคุยกับ แม่ก่อนนะครับก่อนจะออกเมือง ไปแจ้งข่าวให้ผู้ใหญ่ทราบ อ๋อนี่โปเกมอนที่ เธอเลือกเหรอ Professor M ต้องมอบให้เธอแน่เลย Professor M ให้ภารกิจเธอมาให้ช่วยเหรอ เป็นภารกิจแบบไหนล่ะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว มันฟังดูน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะ difficult น่าจะปัญหาปะเฮ้ยช่างมันเถอะ But when someone make that kind of request of you must be important. Oh, that's right. I completely forgot. Pokegear come back from repair shop อ่ะ นาฬิกาโปเกเกียนะครับมาจาก shop แล้วอะไรเงี้ยก็แม่ก็ให้เรานะครับ มันเอาไว้โทรหากันอะไรเงี้ยนะครับจำได้แล้ว just select give him her or call โอเคก็สอนโทรนิดหน่อยนะครับโปเกเกียก็เอาไว้ดูเวลาได้นะครับ แต่ว่าในการเล่นอ่ะผมจะใช้แบบเร่งเวลานะเวลาก็จะไม่ตรงกับชีวิตจริงนะเนี่ย ตอนนี้มีคำสั่งอะไรบ้างโอเคมีคำสั่งเปลี่ยนตกแต่งความสวยงามได้นะครับ ตรงนี้อ่ะเนี่ยครับเปลี่ยนได้ แต่ว่าเราก็คุมโทนเป็นสีฟ้าๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าภาคนี้เราแต่ว่าไม่ค่อยชอบสีฟ้าเยอะๆให้มันมีสีแบบว่าเรียบๆสีขาวอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนจะไม่มีนะหกแบบอันนี้ก็โอเค เป็นสีสันฉูดฉาดทั้งนั้นเลย งั้นก็ไปลุยกันครับ เดินทางไปที่ เมืองก่อน ตอนนี้เราคุยกับ แม่เสร็จแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่ะมีรอเดี๋ยวก่อน Professor M เรียกนะครับ Complete forgot ฉันลืมเรื่องนี้ไปเลยฉันต้องให้เบอร์โทรนายเอาไว้อ่ะแล้วก็ได้รับเบอร์มาครับ ฉันจะโทรหานายนะ ถ้ามีเรื่องคืบหน้า โอเค ได้เลยครับ Professor M <coughs> เข้าป่าครั้งแรก เจอโปเกมอนตัวอะไร อ่ะเป็นโปเกมอนที่ผมค่อนข้างชอบนะ นกตัวนี้มัน ก็ดีไซน์มันโฉบเฉี่ยวดูปราดเปรียวรวดเร็วดูดีนะ มันเท่นิดนึงนะครับ ชอบอยู่เหมือนกัน และนี่ก็เป็นการเดินทางกับ อะไรนะจระเข้ครั้งแรกของผมเลยนะครับ เพราะว่าเคยเล่นภาคน่าจะโกหรือไม่ก็ซิลเวอร์นี่แหละนะครับ แล้วเล่นเป็นตัวไฟแต่ว่าตอนนี้ไม่ชอบตัวไฟแล้วนะครับ <laughs> โอเคเอ้ยเราฟาร์มเวลก่อนก็น่าจะดีนะ โอเค ไม่น่าวิ่ง ตอนนี้มันตอนนี้ผมก็อยู่ตอน1 ทุ่มแล้วนะ เราน่าจะมีโอกาสเจอโปเกมอนกลางคืนนะครับ เจอพิจิ อ๋อจะเจ็บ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  ได้เรียนรู้ท่ากระสุนน้ำนะครับ water gun น่าจะเรียกว่าปืนฉีดน้ำมากกว่า Bag ยาอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาเนี่ย use เรียบร้อย เอ้ยยามี6ขวดเลย เยอะจัดนะครับ มาเจอพิจิอีกแล้ว ยิงน้ำเข้าไป ยิงน้ำยิงน้ำ มาคุยกับคนนี้ผมจำได้ว่าเขาน่าจะให้ความรู้อะไรบางอย่าง I wanted to take a break so I save record my progress ฉันต้องการจะพัก ฉันจึงบันทึกเกมของฉันไว้ อ๋อ ก็เป็นการสอนนะครับ เมื่อเราต้องการจะหยุดพักเล่นเกมนะก็เซฟเกมเอาไว้แล้วค่อยกลับมาเล่นอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> แถวนี้น่าจะมี item ปะ ไม่ใช่ เป็นทางลัดอะไรเงี้ยนะครับ แต่เราต้องมีท่าคัดก่อนมันถึงจะใช้ทางลัดนี้ได้ เบอร์รี่บนต้นไม้นี้เอาได้เลยไหม ผมมีท่าธาตุน้ำแล้วดีกว่า ว่าแต่ต้นตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะเด่นในทางพลังโจมตีนะครับ รองลงมาก็เป็นแนว fighter อะไรเงี้ยนะ รองลงมาจะเป็น Defense 12 เอ้ย10 13 หน่วยนะครับ แล้วก็มี Special Defense ด้วย พลังโจมตีเยอะนะครับ แล้วก็เกราะเยอะ เป็นพลังโจมตีทางกายภาพนะครับ แต่ว่าท่าน้ำส่วนใหญ่ผมรู้สึกจะเป็นเวทนะ เนี่ยนะครับ Water Gun ก็เป็นท่าเวท วิธีดูว่าเป็นความเสียหายกายภาพหรือว่าเป็นเวทก็ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย อ๋อมันเป็นมันมีระบบต้น Apricorn เนี่ยต้นไม้เอาไว้ craft โปเกบอลอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าผมจำได้ลางๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ระบบนี้อยู่ด้วย ไม่ค่อยได้ craft โปเกบอลเท่าไหร่ ก็ ยังเก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บนะครับ เดินเข้าเมือง อ้าวเทรนเนอร์มือใหม่เหรอ I can tell มันแปลว่าอะไรวะ ถ้าแปลตรงตัวจะบอกว่าฉันพูดได้ โอ้นั่นไม่เป็นไรเลย ใครๆก็เคยเป็นมือใหม่กันทั้งนั้น ในสักช่วงหนึ่งนี่ครับ ถ้านายไม่รังเกียจ ฉันสามารถสอนนายได้นะ เกี่ยวกับบางสิ่ง งั้นตามฉันมาเลย โอ้ย ฉันลืมเลยว่าฉันใส่รองเท้าวิ่งอยู่ สิ่งนี้เรียกว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ พวกเขาจะรักษาโปเกมอนของนายได้อะไรประมาณนี้ Better learn about them นี่คือร้านค้าโปเกมอน ผู้คนต่างมาซื้อโปเกมอนเพื่อจับโปเกมอนป่า แล้วก็ซื้อไอเทมใช้งานอย่างเงี้ยนะครับ ถนนหมายเลข 30 อยู่ข้างหน้านี้ ถ้านายไปไกลกว่านี้นายจะไปถึงบ้านมิสเตอร์โปเกมอนนะ โอเค ภารกิจเราก็คือต้องเดินไปข้างบนนั่นนะครับ เพื่อไปหาบ้านมิสเตอร์โปเกมอน อันนี้ก็คือทะเลอย่างที่นายเห็นนั่นแหละ โปเกมอนบางชนิดสามารถเจอได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น แล้วก็นี่ก็คือบ้านฉัน For your effort keeping with me สำหรับที่นาย คอยตามเรียนรู้กับฉันก็ฉันจะมอบรองเท้าวิ่งให้นายแล้วกัน มันยัง <laughs> still warm เหรอ มันยังอุ่น ต้องเรียกว่ามันยังใหม่อยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ มันยังใหม่อยู่อะไรอย่างงี้นะครับ Got you did I don't worry are brand new เอ้ย ไม่ต้องห่วง นี่รุ่นใหม่เลยอะไรเงี้ยนะครับ ผมเริ่มสงสัยแล้ว เหมือนว่าไอ้ปู่คนนี้มันจะถอดของตัวเองแล้วแบบเอามาให้ผมเลยนะครับ ยังอุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ใช้คำว่าอุ่นอยู่อ่ะ ถ้าจะใช้ โอเค ก็สอนใช้นะครับ เราน่าจะโอเค กด B เพื่อวิ่งนะครับ อันนี้คือวิ่ง อันนี้คือแล้วก็ อันนี้เร่ง speed แล้วอันนี้คือวิ่งแบบบวกเร่ง speed นะครับ ก็จะไวขึ้นมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็เดินทางมาเมืองนี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันตอนหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันตอนหน้าแล้วกันถ้าผมอยากเล่นนะก็สวัสดีครับ
เฮ้ยแล้วนั้นมันอะไรกับของฉันนั้นมันไม่ใช่ตอนแรกแรกนั้นคิดไปว่าใช่ ทุกอย่างเหมือนมันจะใช่แสดงว่าความจริงจะไม่ได้รักฉันเลย yeah. ได้แค่นอนดูลุงพี่เธอเพชรแล้วโยเธอไปกับเขาแล้ว yeah, but that's okay I found my new diamond yo.